น้องตอนนี้ปิดยอดไปได้ ยี่สิบเอ็ด ออเดอร์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารุ่นพี่จะได้กี่ตะกร้าค่ะ พร้อมแล้วนับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเริ่มค่ะ
อันนี้เอา เอาของอุ้มหรือว่าเอาเรารวม
ของพี่อุ้ม
รวม
กันเลย
ก่อน
กันเลยค่ะรวมมาเลยค่ะ
รวมกันเลย มา
รวมมาเลยค่ะ สองคนจะได้กี่ออเดอร์
พร้อมกันเลยอะ ลูกเม่นมา
ช่วยกันพูด ช่วยกันพูด
ลูกเม่น
มาลูกคุณหนูมา
รักลูกเม่นที่สุดในโลกและลูกชาวเดือนสามด้วย
เกิดมาเกิดมาไม่เคยคิดว่าจะมีลูกเยอะขนาดนี้แต่ที่คลอดออกมาทั้งหมดจะดูแลเป็นอย่างดี
ชาวเดือนสามอ่ะ เนี่ยกดตอนนี้เลยนะ เอ
มามี
อ
ลูกคุณหนู
เออ
ตอนนี้หนูมีลูกเป็นลูกเม่นแล้ว
ข้างหลังไม่ต้องข้างหลังไม่ต้องเราเก็บมือไว้ไหว้ของเรานะ
อันนี้เป็นเทคนิคการขายของรุ่นพี่นะ
หนูสามเม่นแสดงพลังได้เลย เร็วๆภายในห้านาทีนะ
เร็ว
เดี๋ยวไปขึ้นทีหลังเขาเอาโบเบ้
เออ เดี๋ยวเขาเอาไปไปเออ
นับไม่ใช่ของเรา
เขาจะมาดูถูกดูแคลนเราได้
เร็ว
เราไม่ชอบให้ใครมาดูถูกดูแคลนแฟนคลับของเราอยู่แล้ว
มาแล้วสองออเดอร์
เออกดดังแล้ว เออ
มาแล้วสองออเดอร์ค่ะ
ๆรอดูก่อน
อ่ะ
เฮ้ย
เอาเอาอย่างนี้
รอดูก่อน
โอเค เราดูก่อนได้ได้
อย่า อย่าดูถูกดูดูแคลนแฟนคลับหนู
หุยมีคนจุดพลุให้ขอบคุณ
thank you Tiffany
นี่ พี่ทิฟฟานี่มาทุกวันเลยนะ
เจฟนี่หงใช่
มีนามาก็จดให้อุ้มมาก็จุดให้นะตัวจริงนะ
ใช่เขาเป็นแฟนคลับพวกหนูใช่
มาวันนี้จะมี challenge ด้วยนะคะ มี challenge ด้วยนะคะ
นั่นเป็นไงล่ะ เออ
challenge นะคะมา ให้พี่อุ้มทาให้พี่มีนา พี่มีนาทาพี่อุ้มค่ะมา
หมายทาจักรแล้อะนะ
จักรแลด้วยนะ
ฮะ
ทาทารักแร้เหรอ
ทายจักรแลด้วยนะ
เธอมันทาคอได้ด้วย
อ๋อนึกว่าทารักแร้
มันสามารถทาตามซอกคอที่คอดำได้ด้วย เธอจะทา
นึกว่ามันนั่งถกจักรแล้ทากันอยู่
เธอจะมา เธอจะมาถกรักแร้ทาไม่ได้ เธอทาผัดกันทาได้เลย
มา
ทาบริเวณคอได้คอดำอ่ะ
หนูให้ แต่เดี๋ยวพอของหนูเสร็จเป็น challenge ของแม่กับน้องๆเดี๋ยวหนูจะเป็นคนตั้ง
ได้เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ให้ลูกทาให้ด้วย
challenge นี้ขึ้นมาเอง
อ่ะเดี๋ยวหนูตั้งมาแม่ทำลูก
อ่ะ โอเคได้เดี๋ยวอันนี้พวกหนูทาทาทากันใช่ไหมอ่ะ
เหมือนมาเอาคืนอ่ะ
อ่ะ
ต่อ
มีนาทาให้อุ้มค่ะ อันนี้ทาคอเหรอ
แล้วแล้วทาจริงจังด้วยอ่ะ
เธอเอาเนื้อครีมทาขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ้า
จริงๆมันแตะบางๆก็ได้นะลูก
เพราะว่าเนื้อเพราะว่าเนื้อครีมมันเข้มข้นมาก
มันเข้มข้นมากเลยนะ
ซื้อแล้วค่ะ รักน้องอุ้มค่ะ ไปกิน
ขอบคุณค่ะ
ไหนไหนแม่ลองแกล้งๆปัดให้ดูหน่อยว่าเท่าไหร่ละ
อะไรอ่ะเขาบอกว่า
แกล้งๆปัดหน่อย
อุ้มไก่จะมีแบรนด์ไหมคะ
อุ้มไก่
แบรนด์อุ้มไก่ค่ะ มาแน่ค่ะ
คืออะไรอุ้มไก่คืออะไร
กดละสองออเดอร์หม่ำหมีจ้วนค่ะ ใครซื้อแล้วนะพิมพ์ชื่อมาเดี๋ยวอ่านให้เร็ว ขอคนซื้อมา
โอ้ยหนึ่งร้อยแล้ว
ร้อยออเดอร์แล้วนะคะตอนนี้
ฮ่าฮ่าฮ่า สะใจ
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
ขอบคุณหนูสามเม่นที่แสนน่ารัก
อุ้ยขอขอโทษค่ะ
แสนอ้วนแสนซนแบบนี้นะ อยากจุ๊บเลย
น่ารักที่สุดในโลกเลย มาทีนี้ของอุ้มกับมีนาเสร็จแล้ว
อย่างอุ้มเนี่ย มีความสามารถคืออะไรคะ
ไปเรื่อยไปเปื่อย
สวย
ไม่ใช่ค่ะ
คือ
เธอรู้ไหมว่าเธอมีความสามารถอะไร
อะไรคะ
อะไร
กูรอด กูรอดทุกแมตช์กูรอดทุกเมนู กูรอดทุกครั้ง กูรอดทุกดราม่า
นี่รอดแล้วเหรอเนี่ย
กระเทย
นี่รอดจริงปะเนี่ย
ไม่ กระเทยเชียร์นางงามมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลดราม่ากันหนักมาก กูรอดค่ะ กูเข้าสิบค่ะโชดค่ะ กูทำได้ค่ะ
เออ
เลิศเธอเก่ง
เออ
เธอเป็นคนที่มีความสามารถอย่างหนึ่งก็คือ สามารถเอาผลงานพิสูจน์แล้วก็รอด
อืม
ส่วนมีนาเนี่ย เธอรู้ไหมว่าเธอมีข้อดีอะไร และเธอเอามาใช้ได้
ไม่รู้
แต่มีนาใช้ความใช้ศักยภาพตัวเองยังไม่ถึงร้อยนะ อุ้มรู้ปะมีนาเนี่ยใช้ใช้ศักยภาพตัวเองยังไม่ถึงร้อยนะ เพราะว่าอะไรรู้ปะ
อย่างไร
เป็นคนที่สวยกินคนมากค่ะ ใครอยู่กับมีนาก็ไม่รอดค่ะ บอกเลยค่ะ นั่งนั่งไกลๆยืนแบบสิบเมตรก็สวยค่ะ
เรื่องจริงนั้นอะ
เกลียดอ่ะ
แต่ไม่ใช้ความสวยเลยค่ะ
มันใช้
นี่ใช้คุ้มมากนะ เออ
เออ
เฮ้ย
ทุกวันนี้บอกหนูว่าอะไรรู้ป่ะ
ฉันชักอยากรู้แล้วสิ
บอกว่าอะไรรู้ป่ะแม่งไม่อยากตายเลยว่ะ
ทำไมอะคะ
เออนี่พูดทุกวันเนี้ยกูไม่อยากตายเลยว่ะ
เออ
กูเสียดายร่างนี้
สวยฮะ
เออ
หรอ
เออพูดอย่างนี้
เออ
เอาร่างนี้ขายครีมให้หน่อย
เออ
<laughs> นี่ไงยอดก็พุ่งพุ่งพุ่งขึ้นอยู่โธ่
เอาร่างนี้ขายครีมก่อนเร็ว ไหนครีม Parin ยังไงครีม Parin
คือ
มาถือให้แม่ถือให้
ต่อให้เราสวยแค่ไหนนะคะหน้าสวยหน้าใสไร้
เดี๋ยวสลับแก้วกันนะ
อืม
สิว แต่ยกเต่าขึ้นมาดำปรุเป็นหนังไก่แบบเนี้ย
ก็ไม่ได้
คือมันดุ้งจริงๆ ผู้ชายจะตกใจและอึ้ง ผู้หญิงเห็นก็นินทาเอาเราไปประจาน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นนะคะ
อืม
ตรงเนี้ยเป็นจุดที่แบบผู้หญิงยังไงก็เห็นใส่เสื้อแขนกุดชุดราตรีอะไรต่างๆ ใครกำลังจะประกวดนี่ก็มาเอฟไปทารักแร้ได้เลยนะ เพราะว่าการที่เรายกเต่าขึ้นมาแล้วมันดำอ่ะ
อืม
มันเหมือนเป็นความผิดมหันต์ของชีวิตอะที่เราจะต้องแบบชีวิตนี้เกิดมาจะยกแขนทั้งทีมันยกไม่สุดอะมันเหมือนมีอะไรในใจอะมันแบบเหมือนเราซ่อนเร้นอะไรเอาไว้อะมันไม่ได้อะใช่ป่ะแม่
เออ ใช่ เออ
ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องดูแลแล้วก็เออรีบกดเปิดใจให้แบรนด์นี้
เออ
ครีมรักแร้แบรนด์อะไรคะ
เลย ฮะ
แบรนด์อะไรคะ
Parin ค่ะ
ปารินค่ะ เห็นไหมล่ะดีที่น้องๆพูดกันก่อน
อุ้ยรู้ด้วยเหรอ
เออ
เลย
รู้ด้วยนะแบรนด์ Parin นะ
ตัวบิวอยู่ข้างๆเนี่ย
เออ
เออภาพรวมประมาณนี้
เลยเหรอ
ใช่
นะคะ
จบ
ภาพรวมประมาณนี้
จบ
ใช่
ฉันเพิ่งรู้นะว่าหล่อนบอกว่าเกิดมาแล้วอยากตายอ่ะ
เออ ไม่อยาก
ใช่
หรอมันเสียดายร่างนี้ฮะ
ไม่อยากตายเสียดายร่างนี้ คิดดูดีเกิดมาไม่ต้องทำอะไรเลย ออกมาหน้าเป็นอย่างเงี้ย
อุ้ย
จริงเรื่องจริง
ไม่ไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอ
ทุกคน
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ทำอะไรเลย
ไม่ไม่
ขอหนึ่งล้านใจเฉลิมฉลองความงามของมีนาค่ะ
เกิดมาไม่ได้ทำอะไรกับหน้า
ขอหนึ่งล้านใจเฉลิมฉลองความงามของมีนาค่ะ วันนี้ถ้าใครคิดว่ามีนามีความงามและร่างนี้ที่ไม่อยากให้เสียร่างนี้ไป กรุณาลงเอ็กให้ด้วยค่ะ
เกลียดอ่ะ
บอกเลยว่าสวยจริง สวยจริงๆนะ
แล้วจะบอกว่าเป็นคนที่ไม่แต่งหน้าดีมากเป็นคนที่หน้าสดโคตรดี
คนอะไรอ่ะ ว่าเบฟปกป้องแฟนมากเลยนะคะ
ไม่หนูไม่ได้ปกป้องหนูพูดตามความเป็นจริงหนูพูดตามเนื้อผ้า
เธอปกป้องเธอต้องยอมรับว่าเธอปกป้องแฟน
หนูพูดตามความเป็นจริง
เธอปกป้องแฟนเธอยอมรับเธอ
ใช่หนูปกป้อง
ถูกต้องจบละก็แค่นั้นเอง <laughs> จบปะ
ตอนนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าความสว่างอ่ะความสว่างจ้าที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ผิวอ่ะมันสว่างวาบมากแต่เป็นความสว่างเป็นคาริสมาสีชมพู
เขาบอกไม่อยากเห็นหอม
อุ้ย
เป็นการ
กัน อยากเห็นต่อย
เป็น
มันเป็นแสงสีชมพูเหรอ
กัน
อมม่วงอมเขียว
เป็นแสงสีชมพูเมื่อกี้มีการป้อนข้าวป้อนน้ำกันหากที่แตกละสู
มันแบบไฟดับไปเลยอ่ะ
อมม่วงอมเขียวไม่ได้รักกันขนาดนั้น
เขาอยากเห็นตีกันเขาไม่อยากเห็นหอมกัน
อืมก็อย่างที่บอกปิดกล้องปุ๊บ
จริง
ตบ
ซัดเลย
ไหม
นัวเลย
รับหลังก็ด่ากันแหลกแบบ
อืม
ห้ามหลบตบลูก
อีอีนี่แม่งไม่โอเคว่ะเออ
ได้เหรอคะ
มันรุนแรง
หมั่นหน้านานแล้ว
อ๋อ
อืมเอาจากการดิไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้
แอปไปงั้นแหละ
เอ
เรื่อง
ปังมากเลยเธอสองคนอ่ะไหนๆก็ไหนๆพูดพูดกับแฟนคลับหน่อยก่อนไป
กลับ
ก็เดี๋ยวอันนี้เราจะต้องแบบจบไลฟ์แล้วแล้วใช่ไหมอุ้มก็ต้อง
อ๋อไม่จบไลฟ์ค่ะต่อไปเป็นชมพูต่อ
อ๋อก็ไม่
ไม่
ค่ะ
ใน part ของหนูไง
ของหนูเดี๋ยวหนูจะไปละ
ชมพูค่ะน้ำพริกนางงามต่อ
อืม
อืมทุกคนยังไงวันนี้อุ้มต้องขอบคุณมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกคุณหนูชาวเดือนสามหรือว่าเป็นแบบน้องลูกเม่นนะคะ ตัวเล็กตัวน้อยหรือว่าจะเป็นใครหลายๆคนนะคะ อาจจะที่ไม่ได้อยู่ในด้อมของเรา แต่ว่ามามาดูมา support แล้วก็มาอุดหนุนสินค้าดีๆแบบนี้ไปใช้นะ ก็ใกล้จะปีใหม่แล้ว อีกไม่กี่วันอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีเดินทางไปไหนอะไรต่ออะไรเนี่ย อยากให้มีสติขับรถเมาไม่ขับนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปีหน้า มาเจอกันใหม่เอ้ยอันนี้ไลฟ์สุดท้าย
ใช่ใช่ใช่
ใช่วันนี้เป็นไลฟ์สุดท้ายของเรา
อย่าพูดคำว่าสุดท้ายสุดท้ายของปี
ของปี
ไม่ใช่สุดท้ายของปีอันนี้เป็นไลฟ์สุดท้ายของปี
เออพูดอย่างนี้ด้วย
ขอบคุณมากๆตั้งแต่มกราตั้งแต่แรกเลยที่เรารู้จักกันมาจนมาถึงตอนนี้ที่ช่วยกัน support แบบไม่ทิ้งเราสองคนไปไหนเลย
รีวิวรีวิวปีนี้หน่อยรีวิวปีนี้หน่อย
เอาสรุปจะให้ยังไงต่ออ่ะอันนี้ก่อน
รีวิว
ก็อันนี้จะเป็นไลฟ์สุดท้ายของปีขอบคุณมากๆจริงๆขอบคุณจากใจแล้วก็เดี๋ยวปีหน้ามาเริ่มต้นสู้กันใหม่ไปด้วยกันใหม่เรื่อยๆนะคะรักทุกคนมากขอบคุณครับ
อ่ะรีวิวปีนี้หน่อยปีนี้เป็นไงบ้าง
ของหนูปีนี้เป็นปีที่สุดสุดทุกเรื่อง เป็นปีที่เศร้าที่สุด เครียดที่สุดดีใจที่สุด
จริงเหรอ
แล้วก็รวยที่สุด
ดีที่สุดไหม
ดีที่สุด เครียดที่ก็เครียดที่สุด แล้วหนูก็คิดว่าปีนี้เป็นปีที่หนูสวยที่สุดในชีวิตละ
เป็นปีปีหน้าก็สวยกว่านี้
ไม่เอาณตอนนี้ก่อนอันนี้คือที่สุดเออ
อ่ะนะตอนนี้โอเค อนาคตไม่นับนะอ่ะมีนารีวิวชีวิตหน่อยค่ะปีนี้
อ่ะ
ปีนี้เหรอเป็นเป็นชีวิตปีชีวิตปีนี้ที่เกิดขึ้นอ่ะเป็นชีวิตที่ไม่เคยมองมีภาพในหัวเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้แต่มันเกิดขึ้นไม่เคยจิน
มันได้เกิดขึ้นแล้ว
ไม่ได้จินตนาการแบบนี้มาก่อนเลยแต่ก็สุดท้ายก็ตัดสินใจทำแล้วมันก็ส่งผลดีจริงๆด้วย
อืม
ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบ support กันมาตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้สิ้นปีแล้วไม่คิดว่าชีวิตนี้นะคะจะมีคนที่แบบรักเราในแบบที่เราเป็นเราจริงๆแล้วไม่ต้องแบบไม่ต้องประดิษฐ์ประดอยอะไรคือเราเป็นแบบนี้แล้วเขาก็รักเราตาม
อืม
support เราตลอดจะบอกว่าคือสำนึกบุญคุณอยู่เสมอนะคะแล้วก็ไม่รู้จะ
ลดมาก
ไม่รู้จะขอบคุณยังไงถึงจะพอแต่ว่ารู้ไว้เลยว่าขอบคุณจริงๆแล้วก็รักมากๆนะทุกคนชาวเดือนสามลูกเม่น
อ่าโอเคขอบคุณนะคะทั้งสองคนนะ
ขอบคุณนะคะ
ได้ค่ะสวัสดี